เด้ พ่อค้า พ่อค้ารอไปจักอันนี้ บ่วิน <laughs> โอ้ ยังบ่ย่างอยู่อันนี้จุก ข้อยนอนแต่เฮิงซะ
มาจุก
บ่ละ เฮ็ดอันหลายแท้อันนี้
ใหญ่เติบ
จังหน่อย
เนาะ จังหน่อยลูกค้ารายใหญ่
จังหน่อยลูกค้ารายใหญ่มานี่นี่ได้
ยืมหม้อซึ้งแล้วเนาะ โอ้ย พอได้ให้ค่าหม้อซึ้งแล้วใครเนี่ยเนาะ
ก่อนใส่หมวกก่อนเนาะ มันลมเนาะ ลม
เด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ ลมอู้อยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะ กำลังกะเกียมเนาะ เอ้ย ขึ้นเฮือนแม่น้องเซอร์ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ รออินเตอร์ตื่น เพิ่นก็นอนแต่เช้า เอ้า เพิ่นได้บายเอ้ยนะ ยังบายเอ้ยอยู่ บ๊ายบายแม่ลูก บ๊ายบายจ้ะ เด้อ เพื่อเพิ่นสิตื่นนอนเนาะ อ่ะ ทุจ้ากัน
จ้า
จ้า จ้าลูกละ หากะตื่นนอนนะป้าลุงเอ้ย ยังบ่ชื่นตาซ้ำ เด้ ได้อยู่เนาะ แม่เพิ่นก็ขึ้นไปกะเกียมอันเฮ็ดไปสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิเปิดฮ้านค้าฮ้านขายใหม่ หัวเตอพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปอุดหนุนซอยลาวก่อน ขึ้นไปอุดหนุนซอยลาวก่อน ไปทางฮ้านแม่น้องเชอเนาะ เพิ่นว่า
เอาสิสั่งมากินเนาะ
ได้
เปิดบ่สิเดี๋ยวท้องแล้วเปิดบ่
อ่ะ สิพากันเกียมขึ้นทางพุ้นแหละเนาะ ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แม่อินเตอร์เพิ่นว่าเพิ่นซื้อสั่งมาขายฮ้านแม่น้องเชอนี่แหละเนาะ ไป ขึ้นเอาขึ้นน้ำบ่อน
เอาไปเรือนกิน ไปกินพุ่นแล้ว
เออ ขึ้นไปพุ้นนะไป ทางเฮาก็สิได้กะเกียมขึ้นไปทางพุ้นคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งเวลาก่อน จักโมง ว้าตะ 11 โมงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยเอื้อยเลิกโรงเรียนได้นี่น่ะ
เออ จะไปนะ เอาไปนะ ที่ไหนไป
<laughs> 11 โมงกว่าได้เตอะ อ่ะ บ่าวลาวเพิ่นก็ขึ้นไปทางพุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอันเฮาก็สิขึ้นไปทางเฮือนแม่น้องเซอคือกันเนาะ ว่าแม่อินเตอร์เพิ่นซื้อเครื่องมาขายเนาะ แล้วก็เฮาเอาอินเตอร์ถ่าแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็นอน นอนแล้วตื่นเนาะ ตื่นแล้วก็สิพาเพิ่นขึ้นมานี่ ฮะ ประกาศยังเฮ้ย
67890 เอาต่อไปจะได้แจ้งข่าวเรื่องโทรศัพท์หายเด้อ
เออ โทรศัพท์เหี่ยอีกแล้ว
ของพ่อออกกุ้งเนาะ เพิ่นได้ลงเฮือนมาแต่ทางเฮือนตะวันมาพุ้นเลยเนาะ แต่ขี่รถจากไปเมื่อหน้าเนาะ
โทรศัพท์เราเหี่ย แล้วแล้วเนาะ คันว่าโทรศัพท์เหี่ยปานนี้แหละป้าลุงเอ้ยเนาะ เอา เดี๋ยวเฮาก็สิกะเกียมขึ้นไปทางพุ้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันอยู่ทางฮ้านแม่น้องเซอร์พุ้นแหละเนาะ จักสิเป็นจังใดเนาะ ขึ้นไปเบิ่งก่อน ไปบัดนี้ ฮอดพอดีพี่น้องเอ้ย ใสใส โอ้ฮะ ใช่เฮ้ยน่ะ แต่ว่าเปิดฮ้านน่ะยังบ่เปิดอยู่บ่นี่
อันนี้ว่าแม่ค้าน้อยนะ
หากำลังสิตื่นนอนวะ
แม่ค้าก็ตื่น
เด้ พ่อค้า พ่อค้าหล่อไปจักอันนี้
พ่อค้า
บ่วิน <laughs> กินอะไรฮะ วิน
กินแจ่วปลา
พ่อค้าหล่อบ่นี่ เป็นพ่อค้าแต่เช้าแท้นี่ บ่วิน
สบายดีป้านะ สบายดีป้านะ
ป้าดู มากินข้าวเด้อ
กินข้าวกับหยังอะนะ
แจ่ว
โอ้ย แจ่วปลาว่าง
แจ่ว อ๋อ มีแจ่ว
แจ่วว่างมีแล้วจุ
โอ้ย ยังบ่ย่างอยู่อันนี้จุก ขอยนอนแต่เฮิงซะ
วินจะมาถ่ากันจน
เนาะวิน มึงแน่วินมาถ่าจนสิพร้อมข้ออันพร้อมซื้อหรือบ่วิน แม่เราไปป้าไปเช้าหัว เอ้า กินได้บ่ได้กิน กินตอนนอนเด้
ขายบ่ ขายบ่
ขาย ขายจ้ะ
บอกให้อ้ายซื้อซอย
ซื้อแล้วตัวบ่ย่างเทื่อเนาะวินเนาะ
นี่แล้ว
ตัวบ่ย่างจักเทื่อสกวิน ยังบ่ทันย่างบ่ ห้อยแล้วเด้
ห้อยแล้ว ห้อยแล้วเลย
ห้อยแล้ว <laughs> เสียบไม้เรียบร้อย วิน ไปได้ไหม ไปซื้อซอยน้องจุกเป็นคนแรกนะ ยับเข้าใกล้แล้วนะ ใช่สมออ้ายมากินว่าสิไปกินนั่นยังเห็นบ่
ตอนนั้นแหละตัวไปใส่ใช้ปรุงอันน่ะ
เอ้า เขากินจะเตือนแม่งโกอยู่
กิน
กินนะเนาะ กินอยู่
ไป
เราเข้ามาบ่ปะ เร็ว บ่ ไปหุงเอา
มาได้ถามอยู่ว่าบ่ยังบ่
ที่ว่ามาก่อน
<laughs> มันสิจักว่าเอาติ
มันนี่หยังกระรับกระรับอยู่
แซ่บบ่ได้หากระตื่นนี่เลย ตื่นก็เอามาเลย ฮุบมาเลย ยังบ่ทันซื่นตานอนซ้ำเนาะ เอาหมากแต๊บมาใส่น่ะ นายวินบ่ คือบ่ตำมาให้แม่ตุ้ยตำขายนั่น มาให้ลูกไผ่ซื้อ บ่ เราก็บ่ซื้อนะ บ่ตำให้เราลอง ตำให้เพิ่นลองเบิ่งก่อน มื้อแน่พักอันนั้นน่ะ ตูตีต่ำๆอยู่
เออ
ประตู
มันลมได้ บ่ได้ไขติทางนั้นติ โอ้ มึงในหางนกพุ่นน่ะ เนาะ บ่ต่อยแล้วลง มันได้ผืดบ่แล้ว มาวิน วินเอ้ย ตั้งมาถ่าชื่อจนสิเมือนะวินเนาะ ไปเบิ่งลูกชิ้นไป ไปเบิ่งลูกชิ้นไป ไปเบิ่งลูกชิ้นไป
ยังไปสั่งเนี่ยเต็มรถอยู่
รถแยกกันบ่
ไว้ถ่าไอ้เตอร์เนาะ ไว้ถ่าไอ้เตอร์ไอ้เตี้ย จักหน่อยขึ้นมานำหลังได้นี่
มาแน่จ้ะ
จักหน่อยก็ขึ้นมา บ่ต้องห่วง ย่างโลด
บ่ได้พอบ่
บ่ได้พอส่ำนั่นน่ะ ได้อัน 11 โมงกว่าได้เด้ว่ะ จักหน่อยก็เลิกแล้วว่ะ ก็เลยขึ้นมาก่อน มันเต็มรถได้เด้ เอาลูกค้าน้อยนี่มา มากักๆก่อนว่ะ เพิ่นอยากอัน เป็นลูกค้าคนแรกว่าเนาะล่ะ เอาใส่ตรงนี้ บ่ได้ลมตีประตูมันเติมอยู่ บ่เอาหยังอันผ้าขี้ริ้วซุบใส่ จังแน่น
ให้อ้ายดิตัก
มาพี่ไว้ มาแพงไว้ แพงน้องไว้ พี่เด้ย เบิ่งเต้ยสิไปเบิ่งนั่นด้าน ให้กินข้าวบ่ ยับกันไหม
บ่
เงินไว้ ไว้กินข้าวกินน้ำ ปานนี้ยังบ่ย่างอยู่เนาะล่ะเนาะ ทั้งเสียบทั้งย่างนะกว่า
ยังไงก็นึ่งเอา
บ่มีอันนั้น
เฮ็ดมีหม้อซึ้งติ ต้องลง
หม้อซึ้งบ่มี
หม้อซึ้งบ่มี
คิดว่าสิย่างเนาะ บ่ได้ว่าคิดว่าสินึ่ง
เอ้า แบบว่า
บ่ได้ซื้อมานะ
คือบ่นึ่ง แบบว่าใส่อันปลาอัน
ใส่ตังโอ
เออ ตังโอแล้วก็
สองผักชี
ใส่
ตั้งใส่สิดอก
หอมมันได้
ตั้งโอกับมันแม่นแนวมันเนาะล่ะ
ใส่แหละ
จะอายฮ้อนตลอดบ่
เออ จังอันว่าอย่างคุณกดคุณไว้แล้ว
เปิดมา แม่ทางเพิ่นกะดิ
ไปเลย ไปเบิ่งเตา เบิ่งซึ้งเฮือนเวียดกัน
เพิ่นมาเด้อ เด้อ
มาเลย
เออ
เด้
โอ้ น้องเอ้ยเนาะ
คุยกันก่อน มันนุ่ม
เออ เด้อ
มาจุ
บ่ละ เฮ็ดอันหลายแท้นี่
ใหญ่โต
จังหน่อย
จังหน่อยลูกค้ารายใหญ่
จังหน่อยลูกค้ารายใหญ่มานี่นี่เด้ ทันได้เลิกโรงเรียน
บ่ได้พอลูกค้าราย
ยังบ่ได้เห็นได้นี่น่ะ ลูกค้าใหญ่ตัวนี้ทันได้เห็นได้นี่ เห็นแล้วบ่ พี่ พี่ กักกัก เอ้ย เห็นแล้วเว้ย
อยากวะ
เอ๊ะ เอาขอ
กักนะ
เฮ้ย เห็นวานนี่ไปขออยู่เฮือนบุญบุญมื้อว่าอยู่ <laughs> อันนี้มันนะจุ๊ เห็นแล้ว เห็นชี้เด้อ
สุกลูกล่ะ
มันทันได้สุกเลยล่ะ
กัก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 
เขาปิ้งปลาอยู่เฮือนบุญเมื่อวานนี่นะ กักกักของเขา เขาก็บ่ให้ได้ จะเข้าไปใส่ผ้ายังพอบ่จ๊ะ ไปกักกะ ไปกักปะ
ใจ
บ่กักบ่นี่
ใจไหม
บ่กักบ่นี่น่ะ พี่ได้ <laughs> หัวยิ้มอยู่
เนาะ ยิ้มมาเรื่อย กินไปมื้อเลยกู
เอ้ย เพิ่นสิได้กินมื้อแล้ว พอแฮงแล้วเนาะ ทั้งทุนทั้งกำไรอยู่หั่นแหละ มาละ มาไปมา
ไปเบิ่งอันนี้กัน
ไปเบิ่งอันนั้นบ่
เออ ไปเบิ่งเตา
เปียกนั่นก็บ่กิน
เบิ่งเตา เตาอันนั้นนะ
ไปยืมตุ้ยน่ะจุ๊กเอ้ย
ไปป่ะ
ยืมสิ
เอ้ย เขาบ่ยืมก็ซื้อเอาจังเนาะ
มื้อหน้าก็จังซื้อว่า
ไปเบิ่งกันไป
ไป ไป ใส่พาเพิ่นไปเบิ่งเตาก่อนพี่น้องเอ้ย เตามาย่างก่อน
เตาไม่ใช่หรอ แต่เตาแตก
มันแตกแล้วบ่
ร้อนบ่ค่อยจะงามปานกัน กันย่างอะ
ลมพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเมื่อวานนี่คือว่าธรรมดาเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพาแม่อินเตอร์เพิ่นมาซื้อเตาเนาะ ลงทุนหลายได้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อแรกเพิ่นซื้อลูกชิ้นมาก็จักสิแม่นซื้อเบิดเท่าใดเนาะ ซื้อมาหลายถุงเติบอยู่เนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พาแม่อินเตอร์มาเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นจักเพิ่นสิได้ไปสั่งแหละ เมื่อเช้านี่เพิ่นไปตลาดเนาะมาแล้วก็ แบเฮือนแม่น้องเซอเลยเพิ่นสิขายลูกชิ้นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มาซื้อตรงซื้อเตาเนาะมาเบิ่งก่อน อยู่ทางห้าน เวียด ทางพี่แหละเนาะ มาเบิ่งก่อน นี่บ่ มาหอดพอดี มาเลย ได้บ่
70ใช่แต่เตานะ
เตาคืออันบ่มีเตามันบึกบ่
บ่
เตามันบึกเบิด มันบ่กล้านะจอยแต่อันเตาไปสินะ
ได้สิ
มาจากได้เตามันบึกมันจังกล้า อันเตาอันนี้มันบ่กล้าปานใด
เตาได้เตา
เขาบ่ดินมาโช
เอาซื้อทีเนี้ย
เออ
นี่ซื้ออันนี้ซื้อบ้านพี่ใต้ 70,000
อืม
เนาะหมอซึ่งบ่มีติ
โอ้ย
เตาอันนั้นอันนี้ได้บ่ค่อยกล้าน้ำเพื่อน ใช่ ได้อยากได้ก็เอา
มันเกี่ยวกันกับเตาดิ
บ่คักปานใดสิ
เอา
หน่วยใหญ่บ่ใหญ่ติ70บ่ บ่รุดบ่
เอา 65
<laughs> ฮะบ่จักต่อเล่าช่างเฮ้ย
โล
<laughs> 65
65
หาเอากระดาษหาห้องเอากระดาษใส่ห้องอันนั้นนะ หิวนะ
ตัวเอารถมาเนาะ
โอ้ยไก่หนึ่งเนาะ
โลหิวมานักเลย
เด้เอากระดาษได้ห้องน่ะสีกระดาษน่ะ
ได้ไปเอาพูด ได้
จะเอากระดาษห้องเอา บ่มีพี่น้องนะเพนว่าสิซื้อหม้อซึ่งเมื่อหนึ่งเอา บ่ได้บ่มี เอาเตาเมื่อ 70,000 100 กว่าบาท เนาะ เตา อยู่ได้ปะเอาไหมเงินทอน
แกงน้อยจะไป
ไปเมื่อบัดนี้จะ เมื่อวันจันทร์ซ้ำเนาะค้าขายมันเด้
บอก
เอ้าแม่นแล้ว <laughs> วันจันทร์เนาะเพิ่นว่า ถ้าคนเฮ็ดหยังสิมักเฮ็ดวันจันทร์ ให้เปิดห้านเปิดค้าขายสินะมันจัง ลูกค้าถามในท้องก็ติ <laughs>
เปิดเป็นนั่งเนาะได้ขายดี
เปิดวันหยังคือได้ขายดีแท้มันก็แล้วแต่แหละเนาะบ่แม่นว่านั่นดอกแล้วแต่ความเชื่อถือของไผของมัน บ่ได้ไกลปานใดเนาะพี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นก็ได้มาเฮือนแม่น้องเซอมาซื้อ หยังมาซื้ออีพี่
อืม
ขี้ดินเพิ่นยังบ่ถูอยู่เนาะเฮ้ย ขนาดเฮือนแม่น้องเชอนี่ใกล้นี่ สวัสดี <laughs> ไปฮอดแล้ว เริ่มบาดนี่ เรียกลูกค้ามาบาดนี่ จุอยู่นี่ได้นี่ ลมซ้ำเนาะเอ้อตะ แห้งแล้ว บ่มีหมอแล้วอ่ะมาจุไผ่บาดนี่เนาะจุไผ่แล้วก็กะเกียมโอ้ มาปิ้งย่างเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว ยังแก่ดินเข้ามาอยู่เนาะ มาถม บอนมันลุกมันโกนนี่แหละเนาะแล้วก็เฮ็ดต่อไปอีก บ่มีซึ่ง ไปยืมหน้าไม่ตุ้ยว่าสิไปหน้าไม่ตุ้ยผู้ เอาเขาว่าสิย่างกับมือใหม่พอแล้วเนาะไอวิน
ไปป่าพาลงอะไรเดี๋ยวจักเฮาน่ะ
เอา คือว่า สิย่างก่อนหรือว่าจั่งใด <laughs>
เอออยู่ถูกแล้วเนาะ
แล้วแต่ผู้
แต่ละผู้สิขายได้นะ
ขายแล้วติ ผู้ซื้อนี่ได้ใดก็ซื้อบ่
เฮาก็บอกแล้วเนาะเฮาก็บอกไปบอลมี
ผู้ซื้อได้ใดก็ซื้อได้ติ โอ้กลัวสุกหลายแท้เป็นนี่
ถ้าอยากไปไงอ่ะมีไปเลย
ลุงว่ะแม่ก็มีรายได้แต่เฮาก็เอาเงินเดือนได้เฮากันอย่าง
<laughs> เอาเนาะเอาลูกถ่ายก็มีเงินเดือนด้วยเนาะวิน
ต้องมีรายได้ดิ
ต้องมีรายได้คือกันนะวะ
ทันได้ก็ยากเนาะ
บอกเงินเดือนก็ต้องอิ่มหนึ่งนะเนาะ
เออ ฉันได้แต่เก่า
ขนาดกำลังสิเริ่มนี่ยังกินเงินเดือนเงินดาว
<laughs> จะเขียนนั่นเมื่อไหร่ที่จะฮอดเมื่อไหร่แล้วนะจุกเนาะ
เฮ้ย มากินนะมามา มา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 
เพิ่น
จุกกินนะจุก
ไพ่ใส่หมวกให้เราหน่อยเราก็บ่อยากถอดด้วยอะ
เฮ้ยมึงไงมือน่ะแค่เฉื่อลำปื้อ
ป้าใส่แล้ว อื
แกเชื่อนะ
ม
แกเชื่อไม่กล้า
มา
แกเชื่อไม่กล้า
แค่เสียไหมค่ะ
มาแล้วอีกราคาหน่อยเด้
เอ้ยหัวเด
เชื่อไม่ก้ล้าก็ได้บ่ได้ไปตลาดอะบ่ได้
แม่ว่าแม่
เอาเนาะ เราเนาะไปค่าเริ่มใหม่ก็เป็นไปนี่แล้วซะ หันซี่เลย
นะเออบ่ไปชื่อว่าไปชื่อขายเด้อ
ไปสิพาลงเอากันสิไปกัน
ไป เอาไปก็ได้นะ ต้องเอาแล้วพอดีกันมาหนึ่งก็ล่างเอาล่างเอาน้ำสิล่าง
เอาแม่ตัวนี้
มีบ่สักพักอันนี้ พี่นายไปเอาขนมอยู่ไหน
เอา เปิดเมื่อ เอาหมอซึ่งเพื่อนไม่ตุ้ยเอาจูไฟสาเพิ่นก่อน ยืมหมอซึ่งแล้วเนาะโอ้ยพอได้ให้ค่าหมอซึ่งแล้วใครเนี่ยเนาะ จูไฟกับลมซ้ำ ก็ได้ให้ค่ะมันซึ่งแม่ตุ้ยใช่เด้อมายืมซึ่งนะ ว่าสิลงทุนซื้อก็ยังบ่ ฮู้ว่าสิไปฮอดไสอ่ะต้องยืมก่อน แม่น้องนิวเพิ่นพาลงไปยืมหมอซึ่งนำแม่ตุ้ยมาหนึ่งคนละสิหนึ่งเนาะ โอ้ยพุ่นน่ะมาลูกค้าพี่มาเลย ลูกค้าได้ใหญ่มากเลย
ป้าแม่ครับผมมาบอก
บ่ สันเนาะ อย่างนี้นี่ว่าตะกี้ว่าสั่ง มาได้นี่ เรื่องเฮียนนะบ่นี่
เอาอีแม่ห้องไปใช่ไหม
อ้าวใช้ฉันกินนี่คือ
ไป ไปสู่ค่ะเลย
ใช้กินนี่เราไปเข้าห้องน้ำมาจัก
เฮ้ย เฮ้ยย่า
อ่ะ
แม่เขามาสั่งข้าวเปียก
ไปไป บ่แล้ว
ไอ้เจ้าไปสั่ง
มาเลยโดนคนเพิ่น
มันเหลือแค่เรื่องสี่พันเอง
โอ้ ตายลูกตายผุนเนาะเว้ย
เอาลงนะเอาลงนะจี้จี้จี้โอ้ยมันถึงตาป้านะ
ข้ามา <laughs> มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วเดี๋ยวจูไพ่ถ่ายอยู่นี่นะ มาอ่ะจูไพ่แล้วก็ต้ม มีให้เพิ่นก่อนพี่น้อยเนาะมาแต่โรงเรียน อ๋อเดี๋ยวข้าวให้ขึ้นข้าว มาแต่โรงเรียนแล้วก็มาพี่เลยเนาะก็สิ มีแม่น้องเสื้อเอาให้เนาะก็สิต้มให้เพิ่นก่อนต้มมีให้ทั้งสองคนเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ไข่เค็ม ไข่
เต้าเพิ่นได้สิชุดน้องตกแล้ว <laughs> หอยเต้ยสิชุดน้องตกแล้วสิดอก
คือผมมาถึงว่าสุนิตาโอมาลาสุนิตา
โอ้ยไปเอาให้อันจ่ายเงินได้เลย ซื้อห่านได้แล้วต้มก็ต้มอยู่ห่านได้ให้น่ะก็จ่ายเงินได้แล้วอะ
ชิมแกะก่อนหน่อยให้ท่านแกะ
เอ้ามันแกะกระจายได้คือเก่าแล้วยังต้มอยู่หั่นน่ะต้มน้ำไว้อยู่ ต้มน้ำลวก มาแล้วให้บอกมาพี่แม่พ่อบอกมาพี่ได้บ่
ยังวะ บอก
ไม่คิดบอก
คิด
บอกว่าซ้ำเห็นบอกเอ้ยนางเราสิเฮ็ดหยังนะมึงนี่
เห็นอยู่ เดี๋ยวเราเปิดห้างมาจ้ะ
หาแล้วเปิดห้านแล้วตรงมาแต่ชื่อมี มาแล้วก็ใส่มีแล้วบ่เห็นว่าเราสิอัน ขายลูกชิ้นนะ บ่แห้งแล้ว
ขายอยู่บนเนี่ย
ฮะ
ไม่ขายอยู่บนนะ
ขายอยู่บนนี่แล้วบนป้าจูนไผ่นี่แล้ว จูไผ่นี่แล้ว
มีคนซื้ออยู่บนเนาะ
<laughs> เจ้า ตัวเองนั่นแล้วซื้อกะ
ป้า ป้าเขาอยากจะว่าบอกมีคนซื้อมีเท้าซื้อเลย
เอ้าใครซื้อก็ซื้อแล้ว
ป้าป้าคันล็อกแง่
เองซื้อก็ซื้อ มันดอกไงน่ะเป็นยัง
คันล็อกใหญ่นะ5,000คันล็อกหน่อย2,000
เออฉันว่าจักแล้วซื้อไม่แต่อีซิมไอซิมซื้ออันดอก
ชิ้นใหม่หนึ่งกับ2,000 ถามค่ะ
แต่มีอันละพันก็มีเอ้าแน่น้องนะสิดมนะ เออ มื้อนี้โบกบับอยู่ รถแก่ดินป้าลุงเอ้ยเนาะ เพิ่นกำลังเข้ามายังควันกุ้มๆ แล้ว บัดนี้ซ้ำมันน่ะหมุนทางขี้ฝุ่นซ้ำเนาะ
ป้า ป้าเตียงคือบ่ต้มใส่รถมันเนี่ย
เอ้า น้ำทันได้พดอยู่
อันนี้น้ำพด
ซ้ำมันน่ะเฮามันอยู่ตรงทางลมทางนี้พี่น้องเนาะ ถ้าอยู่ทางเทิงภาคทางพุ่นน่ะสิไคแน่เนาะ มาแบบตรงขี้ฝุ่นเลย แต่มันน่ะมันลมยามนี้เนาะ ลม หากะลมเมื่อวานนี่ก็ตอนแลง ลมตอนแลงเนาะ รถก็เที่ยวทางไวอยู่ เพราะว่าทางเส้นนี้ออกนอก เส้นเดียวเนาะ ไปเสด็จเจ้าเว้ย
นี่
อยู่ดิ ไปดินเฮือนน้องอยู่ดิเนาะ น้องอันนี่นี่ เว้ากลับเว้าผิดเว้าถูก โอ้ยเนาะ ไปไป ซะว่าอันป้าลุงเอ้ยเนาะ ต้มอันมาม่าให้ชุมเพิ่นก่อนเนาะ ให้เด็กๆ กินมาม่าก่อน เดี๋ยวพบกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้กะมาต้มหมี่ให้เพิ่นก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดี